ครับสวัสดีครับ พบกับช่างเหน่งมหาสารคามนะครับ วันนี้รีวิว มิตซูไททัน สองพันสิบสี่ กุญแจหายหมดนะครับ ตัวนี้เป็นระบบชิปนะครับ ก็หายหมดร้านที่ร้านสมาร์ทคีย์มหาสารคามก็จัดให้ได้นะครับทำใหม่เรามา test ตัวรีโมทอันใหม่ก่อนเลยนะครับปลดล็อกล็อกครับผมตัวนี้ทำลูกค้าอยากได้ตัวพับได้นะครับทำให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามา test ตัวสตาร์ทตัวชิปนะครับเดี๋ยวลองเราจะลองสตาร์ทนะครับโอเคนะครับถ้าตัว อิมโม ถูกต้องรถจะสตาร์ทได้นะครับพอลูกค้าโทรเรียกนะครับมาทำนอกสถานที่ที่รถก็ก็ได้นะครับผมสอบถามก็ ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์สามสามสาม นะครับ อันนี้ทำให้รอรับได้เลยครับนะครับร้านช่างเหน่งกุญแจสมาร์ทคีย์มหาสารคามครับขอบคุณลูกค้าที่เรียกใช้บริการครับขอบคุณครับสวัสดีครับ